อยากมองหาอะไร มันชอบอยู่ตรงไหน TB ในผู้ใหญ่ ข้างบนแล้วมองหามี cavity ใช่ไหม ในเด็กไม่ต้องมองหา cavity เลยนะครับ ในเด็กจะไม่มีฟิล์มแบบนั้น ในเด็กจะฟิล์มเหมือน pneumonia แล้วฟิล์มนี้เหมือนเป็น pneumonia ใช่ไหมครับ pneumonia เป็นยังไง ฟิล์มปอดมันจะสีดำใช่ไหมปกติสีดำ ถ้าเป็นปื้นๆสีขาวแสดงว่ามีการติดเชื้อนะ ปื้นๆสีขาวเนี้ย ตรงเนี้ยฟิล์มเป็น infiltration ตรงนี้นะครับ ฟิล์มเป็น infiltration ตรงนี้ก็คือเป็นมี pneumonia ที่ปอด แล้วฟิล์ม TB ในเด็กก็คือฟิล์ม pneumonia นั่นแหละ แต่ว่าเป็น pneumonia จากเชื้อ TB นะครับ แต่ว่าสิ่งที่จะต่างไปจากฟิล์ม pneumonia ทั่วไปคือจะมีต่อมน้ำเหลืองขั้วปอดโตด้วยเขาเรียกว่า hilar node ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะดูยากนิดนึงนะครับ มันต้องอาศัยประสบการณ์ในการดูว่าต่อมน้ำเหลืองที่ปอดโต ปกติดูฟิล์มจากท่าตรงเนี่ย ต่อมน้ำเหลืองที่ปอดมันจะดูไม่ชัด ต้องดูจากฟิล์ม lateral อีกท่าหนึ่งถึงจะเห็นชัดขึ้นนะครับ พอดีไม่ได้เอามาให้ดูนะคนนี้ก็เป็น TB lymph node นะครับ บางคนก็เป็น TB ตำแหน่งที่ฉีดวัคซีนนะครับนะมี TB scar นะอะไรประมาณนี้นะครับ ให้รู้จักไว้บ้าง มีคำถามไหม อีกอันนึงที่เด็กนะที่จะมาได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอแล้ว ก็คือเด็กที่เป็นติดเชื้อ HIV เนี่ยอาจจะมาด้วยต่อมน้ำลายโต มาด้วย parotitis นะคนนี้เป็น parotitis ข้างนี้นะครับนะต่อมน้ำลายมันโตนะก็เป็น HIV disease ได้เหมือนกันนะครับ นี่คือตุ่ม PPE ไหมนะครับ ตุ่มคนไข้ HIV เขาเรียก PPE นะครับ Pruritic Papular Eruption นะเป็นตุ่ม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 นะบ้านเราก็บอกกันแบบนี้ เด็กบางคนก็มาด้วยโรคมะเร็งก็มีนะครับ แต่เดิมเราจะเจอเด็กแบบนี้บ้าง เดี๋ยวนี้ไม่เห็นละนะเด็กเข้าสู่ระบบก็กินยารักษากันดีก็ไม่เห็นแบบนี้ละเนาะงั้นอย่าลืมสำคัญสุด adherence adherence จะเป็นศัพท์สำหรับใช้ในกลุ่มของ HIV นะครับ บอกว่าความมีวินัยในการกินยานะครับ ก็คือต้องกินยาตรงเวลาเป๊ะๆนะครับ อันนั้นคือศัพท์คำว่า adherence เนาะจบแล้วด้วยความรวดเร็ว เรามีเวลาอีก 20 นาที เราจะได้กิน